Hello，大家好，欢迎大家来到我们的汉语课程第八课ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่คอร์ส HSK สี่ ในบทที่ แปด ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะในหัวข้อที่ว่า生活中不缺少美ก็คือในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ขาดความงามนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนื้อเรื่องกันนะ ตอนนี้เรามาดูที่生词ของเรากันก่อนนะคะเรามาดูคำแรกกันนะคะเฉียวเคอรี่ก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละนะคะเฉียวเคอรี่เราอาจจะใช้เป็น一块一块巧克力ก็ได้คือช็อกโกแลตแบบหนึ่งก้อนนั่นเองนะ一个巧克力ก็ได้เช่นกันนะคะ一盒巧克力ก็คือช็อกโกแลตหนึ่งกล่อง ต่อไปค่ะ亲戚亲戚คำนี้แปลว่าญาตินะคะ 亲ตัวนี้ถ้าเราสังเกตนะ เราอาจจะเจอหลายๆคำแล้วแหละที่มันมีคำเกี่ยวกับ亲ตัวนี้นะคะ มันจะพูดถึงความสนิทสนมชิดเชื้อกันนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตรงนี้กันนะคะ เขาบอกว่า他是我的亲戚ก็คือเขาเป็นญาติของฉัน回家看亲戚ก็คือกลับบ้านเยี่ยมญาตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคำว่า伤心นะคะ伤心ตัวนี้แปลว่าเสียใจค่ะ เช่น他让我伤心他让我伤心ก็แปลว่าเขาทำให้ฉันเสียใจคำว่า伤ตัวนี้ก็คือการทำร้ายใช่ไหมคะ伤心ก็คือมันทำร้ายจิตใจนั่นเองนะ我很伤心ก็ได้ ฉันเสียใจมากๆคำต่อไปค่ะคำว่า使使ตัวนี้ความหมายคือทำให้ มีความหมายเหมือนกับคำว่า让นั่นเองนะในกรณีนี้ถ้า让我伤心นะคะก็เป็น他使我伤心ก็ได้ เขาทำให้ฉันเสียใจ หรือ这件事使我伤心เรื่องนี้ทำให้ฉันเสียใจก็ได้เช่นกันค่ะคำต่อไปค่ะ心情心情ก็คือจิตใจอารมณ์ค่ะ เช่น他今天心情不太好他今天心情不太好วันนี้เขาจิตใจไม่ค่อยดี อารมณ์ไม่ค่อยดี今天心情不太好วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี จิตใจไม่ค่อยดีนั่นเอง ไปค่ะคำว่า愉快愉快คือเบิกบานใจนั่นเองนะ มันแตกต่างกับคำว่า开心อยู่นะคะ我今天很愉快我今天很开心ก็ได้开心开心เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะดูแบบ มีการแสดงออกซะค่อนข้างเยอะ เป็น feeling ที่แบบแฮปปี้นั่นเองนะ แต่愉快มันเหมือนแบบเป็นความสุขที่แบบมันสุขในใจอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็น愉快นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น心情很愉快心情很愉快ก็คือจิตใจเบิกบานนั่นเองค่ะ这件事让我心情很愉快เรื่องนี้มันทำให้จิตใจฉันเบิกบานนะคะ ต่อไปค่ะ景色景色ตัวนี้คือวิวทิวทัศน์นะคะ เราเคยเรียนคำว่า风景ที่แปลว่าวิวไปด้วยใช่ไหมคะ มันแตกต่างยังไงกับคำว่า景色หลักๆแล้วนะคะ景色มันจะเน้นทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ที่เน้นพวกสีสันค่ะ เพราะมันมีคำว่า色ไงนะคะ风景อันนี้ก็จะเน้นแบบพวกธรรมชาติต่างๆนะคะ เช่น周围的景色ก็คือทัศนียภาพโดยรอบนะคะ周围ก็คือโดยรอบสี่ด้านของเรานั่นเองนะคะ这里的景色特别美ก็คือทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ที่นี่เนี่ยมันสวยเป็นพิเศษเลยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า放松คำว่า放คือการปล่อยการคลายอะไรออกไปใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราจะปล่อยนกปล่อยปลาเราก็ใช้คำว่า放鱼放鸟นะคะ放鱼ปล่อยปลา放鸟ปล่อยนก放生เป็นการปล่อยชีวิตปลดปล่อยชีวิตสัตว์ออกไปนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยคำว่า放松มันพูดถึงการผ่อนคลายค่ะเช่นสมมุติเพื่อนคนนี้เขากำลังตื่นเต้นใช่ไหมเราบอกว่าเอ๊ะ你不要紧张放松一下คุณไม่ต้องแบบตื่นเต้นไปนะผ่อนคลายลงหน่อย放松一下นะคะ มีอีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่า轻松轻松ก็คือแบบสบายๆค่ะเช่น轻松的学汉语เรียนภาษาจีนแบบสบายๆไม่เหมือนกันนะ轻松มันเป็น adjective นะคะมันแบบอะไรสบายๆชิลๆแต่คำว่า放松คือการผ่อนคลายเป็นคำกริยานะตรงนี้เป็น动词นะคะเราบอกให้ใครผ่อนคลายก็ได้我觉得你今天应该放松一下วันนี้ฉันว่าคุณควรจะไปผ่อนคลายหน่อยนะนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ายาลี่ยาลี่เนี่ยคำว่ายาตัวนี้นะแปลว่ากดกดมันเอาไว้ค่ะยาลี่ลี่คือการแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นยาลี่ความหมายมันคือแรงดัน หรือความกดดันก็ได้ความเครียดอย่างเงี้ยมันสามารถพูดถึงในเชิงแรงดันของในเชิงฟิสิกส์แบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแรงดันของอะไรอะของน้ำของอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่ายาลี่ตัวนี้ได้เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยพอมันมาอยู่กับคนแล้วเราต้องการจะสื่อสารว่าในเชิงความกดดันมันก็จะแปลว่าความกดดันหรือความเครียดนั่นเองค่ะสมมุติว่าเราบอกว่าเราเครียดมากๆนะเราจะไม่ใช้ว่า很压力ไม่พูดนะคะเราจะบอกว่า压力很大ใช้很大กับ很小ไม่ใช้ตัวนะไม่เอาไม่ใช้ตัวไม่ใช้少นะคะ压力很大压力很小นะคะ今天的压力很大วันนี้แบบว่า压力มัน大มากๆเลยมันเครียดมากเงี้ยฉันเครียดมากก็บอก压力很大นะคะ หรือเราอาจจะบอกว่า这件事给我很大的压力เรื่องนี้มันทำให้ฉันแบบมีความเครียดเยอะมากๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าหุยอี้หุยอี้คือการหวนนึกถึงหวนรำลึกถึงอะไรบางอย่างคำว่าหุยคือการกลับไปใช่ไหมอี้ก็คือในความทรงจำเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในความทรงจำของเรานั่นเองค่ะเช่น回忆当时的时光นะคะก็คือคิดถึงวันเวลาในช่วงนั้น ต่อไปค่ะคำว่า发生发生คือการเกิดแต่ไม่ได้เป็นการเกิดว่า แมวเกิดลูกออกมาแม่เกิดฉันออกมาฉันเกิดวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่เป็นการเกิดแบบนั้นนะคะถ้าการเกิดแบบนั้นเราจะใช้คำว่า出生นะคะ 妈妈生了孩子อันนี้คือแม่เกิดลูก แต่ถ้าชูเชิงอันนี้พูดถึงเราเนี่ยเกิดออกมา ใช้คำว่าชูเชิงคือเราเป็นคนเกิดออกมา我出生เช่น小孩子出生了นะคะ เด็กเกิดออกมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าชูเชิงใช้กับเด็กที่เกิดออกมา แต่ถ้าคำว่าเชิงคือใช้คนที่เป็นแม่เนี่ยคลอดลูกเกิดลูกออกมานั่นเองค่ะ คราวนี้คำว่าฟาเชิง อันนี้มักจะใช้กับเรื่องราวค่ะ เกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น今天发生了什么事วันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ หรือจะเป็น发生事故ก็คือเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ成为成为ตัวนี้แปลว่ากลายเป็นค่ะ เช่น成为朋友成为好朋友我们成为好朋友พวกเรากลายเป็นเพื่อนกัน成为毕业生成为老板นะคะ กลายเป็นนักศึกษาที่จบปริญญา ก็คือกลายเป็นบัณฑิต หรือ成为老板กลายเป็นหัวหน้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ只要只要แปลว่าขอแค่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอแค่เธอมาฉันก็ดีใจ只要你来我就开心了นะคะ只要你来我就开心了只要努力学习考试的事情就不用担心了เขาบอกว่าขอเพียงแค่ตั้งใจเรียนเนี่ย เรื่องที่จะสอบก็ไม่ต้องไปกังวลใจแล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น只要ตัวนี้นะคะเป็นเหรียญสือนะคะ ต่อไปมาดูคำว่าชื่อฝูนะคะชื่อฝูคำนี้เนี่ยมันจะใช้สองกรณีใหญ่ๆนะคะ กรณีแรกคำว่าชื่อฝูมันแปลว่า master ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาไว้เรียกคำไว้เรียกคนค่ะที่เราต้องการนับถือเป็นอาจารย์ของเรา ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทำอาชีพเป็นครูนึกออกไหมแต่เราอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคนที่เป็นอาจารย์ของเรายกตัวอย่างนะคะ เช่น รุ่นพี่ที่ทำงานของเราคนนึงเขาเก่งมากๆ แล้วก็เรารู้สึกอยากจะไปเรียนรู้จากเขาอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบเรียกเขามีชื่อเรียกเขาแบบสนุกสนุกเงี้ยว่าชื่อฝูชื่อฝูอย่างงี้ก็ได้นะ แทนที่จะแบบว่าเรียกว่ารุ่นพี่คะอะไรเงี้ยแบบเราต้องการที่จะเป็นไปเรียนรู้จากเขาเราก็เลยไปเรียกเขาว่าเป็นชื่อฝูเป็นท่าน master หรือเหมือนเป็นการนับถือเขาเป็นครูของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้อาจจะอย่างเช่นแบบว่าในการเรียนกังฟูหรือการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยที่มันอาจจะต้องมีความเฉพาะทางวิชาชีพเนี้ยอาจจะแทนที่จะเรียกเหล่าชื่อก็อาจจะเรียกเป็นชื่อฝูก็ได้ อันนี้มันก็จะดูเหมือนแบบมีความเป็นวิทยายุทธจีนหน่อยๆนะคำนี้นะคะ คราวนี้มาอีกในฟากหนึ่งก็คือว่าเราจะใช้คำว่าชื่อฝูเรียกหนึ่งคนขับรถแท็กซี่สองช่างซ่อมต่างๆ เพราะว่าเหมือนเป็นการให้เกียรติเขาค่ะ ช่างหรือคนที่เขาทำงานที่มันเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมรองเท้า ช่างซ่อมอะไรไฟฟ้านะคะ ช่างน้ำช่างประปาช่างนู่นช่างนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกเขาว่าชื่อฝูชื่อฝูหรืออาจจะเรียกชูฉุก็ได้นะคะ คือเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเคารพเขานั่นเองเวลาเราใช้คำนี้เรียก แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปนั่งแท็กซี่นะคะ เราจะรู้จักคำว่าซือจีซึ่งแปลว่าคนขับรถใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้คำว่าซือจีเรียกเขามันจะดูเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเขานะคะ เพราะเหมือนแบบ ไปเรียกเขาว่าเป็นคนขับรถเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาอาจจะแบบมองเราด้วยสายตาที่แบบไม่โอเคเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไปแท็กซี่เนี่ย แล้วเราจะคุยกับเขาเรียกเขายังไงดีนะคะคำสรรพนามที่ใช้เรียกให้ใช้คำว่าชื่อฝูเรียกเขาโอเคไหมถ้าไม่ใช้ชื่อฝูก็ใช้เป็นคำเรียกญาติไปว่าชื่อฝูอาอีจิวจิวอะไรก็ได้ มันก็จะทำให้รู้สึกโอเคไปนะคะ แต่อย่าไปเรียกว่าซือจีนะโอเคไหมเอาละค่ะสำหรับบทที่ แปด ของเรานะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในบทที่ เก้า ได้เลยค่ะ